ตามประกาศของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจตั้งนบยสการยาเสพติดที่ผ่านมาเนี่ย คือปีนี้
สไลด์ เรียบร้อยนะครับก็ผ่านชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เคารพครับมาพักคอยพื้นที่เมืองชายแดนของสปปหรือเรือต่างๆนะครับลำเลียงผ่านนะครับจะได้มี และมีการใช้ สี่ กิโลกรัมเคตามีนจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกเมตรขึ้นไปมีจำนวน ยี่สิบห้า ครั้งนะครับพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็พื้นที่ครั้งการจัดระเบียบสังคมจำนวน เจ็ดร้อย ผู้เสพเข้ารับการบำบัดได้จำนวน สองพัน นะครับมอบให้ส่วนน้องชาส่วนอำนวยการ
เจ็ดครั้งนะครับติดตามจับกุมขยายผลยึดจับกุมตั้งแต่ช่วงเปิดปฏิบัติการนะครับที่นำเข้ามาอำเภอชายแดนเข้ามานะครับแล้วก็สรุปผลการปฏิบัตินะครับตามมาตรการสกัดนะครับ
โดยมีรายการจัดจ้างกำลังประชาชนนะครับในพื้นที่ชายแดนนะครับตอนแขวงสะหวันนะเขตนะครับเมืองหนองบกแขวงคำม่วนและเมืองปากน้ำแพงตำบลเบิร์นพระบาทอำเภอท่าอุเทนนะครับตำบลชนุมานตำบลโคกสารตำบลโคกโป่งครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ
พื้นที่จำนวน แปด ครั้งค่ะ ปราบปรามและสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน
ในพื้นที่จังหวัดหนองคายเรามีก็สามล้านกว่าเม็ด นะครับแล้วก็จับ
บริเวณ
สถานีครับต่อไปครับก็เป็นสามมาตรการที่ต้องดำเนินการในปีนี้เป็นสี่ครั้งครับต่อสไลด์ต่อไปครับครับโดย ต่อไปครับมีการจัดระเบียบสังคมในสถานการกระทำผิดหนึ่งครั้งครับผู้เสพสามครั้งก็ส่งการ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผ่านระบบ ดูโอ เอส ทุกท่านนะครับสกสจ
ครับ
นะคะก็คือการนำผู้ผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่การวางระบบ มาตรฐานการการดูแลผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดของเขตสุขภาพอยู่ค่ะ
ก็ที่จะไปขยายให้มันได้ แล้วก็ผมว่า อุปสรรคน่าจะคล้ายๆกันนะผมว่าอยู่ที่การบริหารจัดการของของของกระทรวงเองที่จะขยาย ตัวมินิธัญรักษ์ที่จะช่วยในการที่จะ
ดีให้ทุกท่านว่าท่านได้ชมเชยนะครับชมเชยมาว่านบยสสองสี่ของพวกเราเนี่ย ได้บูรณาการทุกภาคส่วน ได้ค่อนข้างเป็นรูปธรรมนะครับท่านค่อนข้างมีความหวัง ต่อเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับทางรัฐบาลเนี่ยให้ความสนใจโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาตรวจพื้นที่ของพวกเราเป็นถึงระดับรัฐมนตรีนะครับก็คงจะเคลื่อนที่เข้ามาเร็วๆนี้ลักลอบ เมื่อกี้ผมฟังบรรยายของทุกภูธรจังหวัดเนี่ย เกินเป้าทุกทุก ทุกจังหวัดนะอาจจะมีการประสานเป็นส่วนจังหวัดเดี๋ยวจะไล่ดูว่าจังหวัดต่อมาตัวชี้วัดที่สามในเรื่องของ อ่าการ เกี่ยวกับผู้บำบัดผู้ ถูกจับกุมอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอันนี้ไม่ห่วงนะครับได้คะแนนทั้งผู้ปฏิบัติทั้งปปสภาค
ภัยคุกคามที่มีผลต่อความมั่นคงนะ ในเรื่องที่เราเผชิญอยู่ปัจจุบันเนี้ย ผมว่ายาเสพติดมันเป็นปัญหาแรกๆของประเทศเลย ปัญหาชายแดนก็ไม่มีอะไร ปัญหาเศรษฐกิจก็ยังพอไปได้แต่ปัญหายาเสพติดมันทำลายทุกระบบโดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างของสังคมไทยนะครับ ไม่ว่าเรื่องของพื้นที่ปฏิบัติการแล้วก็การแบบของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้มีผลสัมฤทธิ์แล้วก็สามารถนำไปสู่การที่เขาเรียกว่าการปฏิบัติของ ผู้ลักลอบเนี่ยจะทำ ที่ไหน เมื่อไรและอย่างไรได้จะดีมากเราเนี่ยผมว่าอย่างหนึ่งที่มันมีไดว่ามาก็คือสู่ความสำเร็จนะครับก็ขอขอบคุณทุกทุกทุกหน่วยงานนะครับที่ได้ให้ ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการปฏิบัติงานในห้วงเดือนที่ผ่านมาจนถึงพลิกก็ อย่างที่เชิงมาจากว่าในส่วนของพื้นที่ภาคอีสานเองสามารถสกัดกั้น ได้ปริมาณ สูงมากนะครับ นะครับก็เป็นเพราะว่าพวกเราทุกภาคส่วนได้ร่วมกันนะครับ ก็ขอ เป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนครับก็ขอขอบคุณและก็ขออนุญาตปิดการประชุมครับขอบคุณครับ